ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะ ก็เป็นถวายตัวเป็นศิษย์ท่านแล้วนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมพวกเราทุกคนเลยนะคะว่าให้โอกาสกับตัวเอง ที่นำความรู้คนเราก็จะต้องมีความรู้เพิ่มเติมเติมอาหารใส่ตัวเองใส่ใส่สมองตัวเองเสมอเนี่ยยิ่งดีหลักสูตรเนี่ยอาจารย์ ชาญ ตระการศิลป์เนี่ย พอไปปุ๊บนะท่านเชื่อไหมฮะ ฟังอยู่แป๊บหนึ่งนะคะช่วงเบรกเท่านั้นเลยไปให้หลานรูดการ์ดเลย บอกรูดการ์ดลงเลย ลงหลักสูตรนี้เพื่อให้หัวหน้าของแผนกของบริษัทของเราเนี่ยได้อบรมซึ่งไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน ปกติการอบรมสัมมนาก็จะนั่งบางคนก็เห็นด้วยก็หลับไป บางคนไม่เห็นด้วยก็ หลับเอียงซ้ายเอียงขวากลับไปแล้วลืม แต่อาจารย์คนนี้ไม่ธรรมดาพอมาสัมผัสปั๊บนะคะพอช่วงเบรกก็ให้รูดการ์ดเลยนะคะช่วงนั้นประมาณรูดการ์ดห้าหมื่นกว่าบาทนะท่านอาจารย์ เอาหัวหน้าแผนกทั้งหลายแหล่ไปเลยไปอบรมเหมือนหลักสูตรเนี้ยหลักสูตรอย่างนี้เลยแต่ไปอบรมที่ พัทยาจอมเทียนการมาอบรมการให้ความรู้ในครั้งนี้และเป็นสิ่งของอาจารย์เนี่ยบอกได้เลยว่าเราจะต้องเติมอยู่ตลอดเวลาให้กับตัวเอง การให้เวลากับตัวเองในการเติมสมองวิชาความรู้ให้กับตัวเองสุดยอด นะแล้วท่านเชื่อไหมฮะ หลักสูตรของอาจารย์แต่ละหลักสูตรนะคะพอดีถวายตัวเป็นศิษย์ตั้งแต่เบื้องต้นมาเลยแล้วก็มาอบรมมาเข้าหลักสูตร rich mba แล้วก็มีทีมงานของเราก็เข้าหลักสูตร rich mba เหมือนกันแต่ละหลักสูตรทั้งหมดสิบสองหลักสูตร rich mba สิบสอง สิบสองหลักสูตรนะคะ มีทั้งหมด แต่ละหลักสูตรเนี่ยจะเป็นคนพิมพ์เอง พอเราไป short note ของอาจารย์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาพิมพ์คอมเอง ทำไมไม่ให้ลูกน้องพิมพ์ ท่านเชื่อไหมคะพิมพ์เองเราจะได้จำได้ short note ที่อาจารย์บอกมามาพิมพ์เองนั่งพิมพ์เองทั้งนั้นเลย Blue Ocean Success Habit อะไรต่างๆเนี่ยนิสัยแห่งความร่ำรวยนิสัยแห่งคนที่จะประสบความสำเร็จแต่ละอันนี้นะสุดยอดเลยเราฟังนี่จำจำ